จานดิสเบรกมอเตอร์ไซค์สำคัญอย่างไร และเมื่อไหร่ที่เราสมควรที่จะเปลี่ยนจานดิสเบรกมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นตัวช่วยห้ามล้อโดยการใช้แรงกดจากผ้าเบรกนะครับ เป็นตัวช่วยหยุดรถนะครับ เมื่อใช้เป็นนานๆเข้าจะเกิดการสึกหรอจากการเสียดสีของตัวผ้าเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเศษฝุ่น ดิน ทราย และสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ที่เข้ามาในขณะขับขี่ ก็เป็นส่วนที่ทำให้เจ้าตัวจานดิสเบรกนั้นสึกหรอได้ และก็ทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกของรถเราลดต่ำลงนะครับ เวลาเบรกทีก็เกิดการสั่นมาที่มือที่เท้าเลย ถึงขั้นหนักสุดก็คือเบรกไม่อยู่ ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าจานเบรกของเรานั้นสึกแล้วหรือยัง เราก็สามารถเช็คได้ที่ด้านหน้าของรถเลยครับ ตรงที่จานเบรก ดูด้วยตาเปล่าเลยก็คือว่า เจ้าตัวจานเบรกนั้นมีสนิมขึ้นหรือเปล่า ฝุ่นเกาะเยอะหรือเปล่า หรือมีร่องที่มันไม่สม่ำเสมอกันหรือเปล่า หรือเราสามารถที่จะลูบไปที่จานเบรกได้เลยครับ ถ้ามีอาการสะดุดมือก็คือร่องมันไม่สม่ำเสมอกัน อันนี้คืออาการสึกของเจ้าตัวจานเบรกนะครับ และวิธีแก้ไขสำหรับจานดิสเบรกที่ไม่เรียบไม่สม่ำเสมอนะครับ เราจะแก้ไขโดยการใช้กระดาษทรายขัดเพื่อให้หน้าจานเบรกนั้นมันเรียบลงนะครับ อ่า เมื่อเรียบลงแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ก็ไม่ควรใช้เกินให้มันความหนาต่ำเกินเกณฑ์ของจานกำหนดนะครับ และคลิปนี้ก็พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าทาง Brembo นะครับได้ส่งตัววัดจานเบรกชนิดพิเศษส่งตรงจากอิตาลีนะครับ มาให้ เราทำการวัดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็วัดง่ายมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ให้เราทำการใส่เจ้าตัวช่องนี้ไปเลยนะครับ กับจานเบรก แล้วก็ดันให้มันชิดชิดกับจานเบรกเลยนะครับ ปึ๊บเมื่อชิดแล้วเราก็ดึงออกนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ค่าวัดมานะครับ สังเกตด้านบนนะครับ จะมีตัวเลขอยู่เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็อยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้านะครับ ประมาณ จานเบรกตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า มิลได้ครับผม อ่ะและทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า ไม่ควรใช้ต่ำกว่ากี่มิลนะครับ ที่จานเบรกของเราก็จะมีตัวเลขอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวเลขตัวนี้คือตัวเลขที่บอกว่า ไม่ควรใช้ ตัวจานเบรกที่ความหนาต่ำกว่า สามจุดห้า มิลนะครับ นี่นะครับเลข สามจุดห้า มิลตรงนี้ อันนี้ก็คือวิธีการวัดโดยเครื่องวัดชนิดพิเศษจาก Brembo นะครับ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้วิธีการวัดแบบที่เราดูด้วยตาเปล่าหรือว่าใช้มือสัมผัสได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของ MotoMVP ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับ
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always.